สวัสดีครับ ผม Uncle Mark นะครับวันนี้วันที่ 28 เดือนมิถุนายนนะครับ คลิปนี้นะครับจะขออนุญาตมา พูดถึงเรื่อง PowerShell นะครับเป็นคลิปแรกนะครับ ตั้งใจที่จะทำคลิปนี้เรื่อง PowerShell เนี่ยไม่ได้หมายว่า จะมาบอกว่า PowerShell มันคืออะไรใช้ยังไงเป็นยืดยาวนะครับ แค่จะมายกตัวอย่าง PowerShell Script นะครับสักตัวหนึ่ง ให้ สมาชิกหรือ พี่น้องแล้วก็ลูกหลานได้รู้จักคำว่า PowerShell แตะคำว่า PowerShell สักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า PowerShell เนี่ยมันเป็นเครื่องมือนะครับเป็นเครื่องมือของ System Admin ที่ ระดับในระดับที่ Advanced สักนิดหนึ่งนะครับในระดับที่ Advanced สักนิดหนึ่ง นะครับ มาพูด เรื่อง PowerShell นะครับเพื่ออะไรครับ คือจริงๆเนี่ย ผม คิดว่าการ ทำคลิปหรือการเรียนรู้เรื่อง PowerShell เนี่ยนะครับ แม้ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทางออนไลน์นะครับ หรือการทำคลิปเนี่ยอันนี้มุมมอง Uncle Mark นะครับผมว่ามันไม่ค่อย น่าสนใจ เพราะมันเป็นหนึ่งเป็นเรื่องยากอยู่แล้วนะครับ พอมาเรียนรู้ออนไลน์เนี่ย เราไม่สามารถที่จะควบคุม activity ในคลาสได้นะครับ เพราะว่า พอมันยากปั๊บเนี่ย ถ้าเราไม่ค่อยสนใจผู้เรียนรู้เนี่ยบางครั้งก็ผู้เรียนรู้ก็จะหลุดอย่างนี้เรียนออนไลน์เนี่ย ผมไม่สามารถ ดูแลนะครับ ผู้เรียนรู้ได้เพราะว่าผู้เรียนรู้จะนั่งอยู่ที่บ้านของท่านนะครับจะลุกไปไหนอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่เห็นนะครับ ผมก็คิดว่า หลักสูตร PowerShell เนี่ยนะครับไม่มีในมุมมองผมนะณวันนี้นะ ผมไม่เคยคิดว่าจะทำออนไลน์นะครับ มันสมควรเป็นออฟไลน์เท่านั้นอันนี้แจ้งจ้ะแต่วันนี้มาพูดจะยกตัวอย่างสักหนึ่งสคริปต์ให้เห็นข้อดี ของมันนะครับว่า ถ้าเราทำงานกับ PowerShell นะครับเราเป็น System Admin ที่โอเคใช้กราฟิกเป็นนะครับ Config เป็นอาจจะรู้หลักการเกือบทั้งหมดแล้วแต่ถ้ามันขาดไป PowerShell ไปเนี่ย มันเหมือนขาดเครื่องมือที่แบบเขาเรียกทรงพลังนะฮะ Microsoft ใช้ว่าเขาเรียกว่า power ใช่ไหม power ครับเป็น shell ที่มี power คือมีพลังนะ เป็นต้น เพราะทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้นครับเพราะกรณีที่ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับ กรณีที่ท่านต้องการทำงานงานหนึ่งแล้วต้องการผลลัพธ์มาเนี่ย แบบนี้สมมุติแบบนี้ ถ้าไปทำบนกราฟิกอาจจะไม่รู้จะทำยังไง อาจจะหาทางออกไม่เจอ นะหรืออาจจะมีวิธีก็ไปอาจจะไปทำงานครั้งที่หนึ่งเพื่อให้ได้ผลลัพธ์แบบมาแบบหนึ่งก่อน แล้วไปทำงานครั้งที่สองเพื่อให้ได้ผลลัพธ์มาอีกแบบหนึ่งแล้วค่อยเอาไอ้สองผลลัพธ์เนี่ยมายำรวมกันให้เหลือผลลัพธ์ที่เราต้องการ นะครับ เพราะนั้นเราต้องมีการทำงาน 2-3 รอบใช่ไหมครับ เนี่ย ข้อดีอันนึงที่ผมเห็นใน PowerShell เลยเนี่ยนะครับ หรือสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นเรื่องของตัว command list นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกับ command DOS สมัยก่อนนะครับ มาเรียก command list นะครับ อยู่สายถ้าเป็นสาย Windows Server น่าจะพอเคยได้ยินคำนี้บ้างนะครับ แต่มายุคหลังเนี่ย มันคือ PowerShell นะครับ PowerShell เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ based on ที่ใช้เทคโนโลยี .NET นะครับ ใช้เทคโนโลยี .NET แต่ คุณสามารถใช้คำสั่งที่เป็น commandlet ได้หมดนะครับ ไม่ได้หมายว่าเอ้ยพอ PowerShell มาไอ้ commandlet หายไปนะครับ ไม่ใช่ คุณใช้เครื่องมือ PowerShell แต่ใช้คำสั่งเดิมที่คุณมีความรู้เนี่ยใช้ได้หมดนะครับ แม้แต่คำสั่ง command DOS ก็ใช้บน PowerShell ได้ ที่มาพูดที่ผมแตะวันนี้จะทำคลิปสั้นๆ แล้วก็จะยกตัวอย่างให้เห็นว่า เฮ้ยถ้ารู้คำสั่ง PowerShell เนี่ยมันอาจจะทำงานให้เราทำงานง่ายขึ้น นะครับ ขอยกตัวอย่างเคยทำงานกับฝรั่งท่านหนึ่งนะครับ มันเก่ง Linux มากนะครับ แล้วมันก็ใช้ ไม่ว่าในระบบเนี่ยต้องการอะไรมันใช้ command เดี๋ยวจัดการแป๊บเดียวอ่ะได้หมดได้ผลลัพธ์เช่นไปกว้านมาหมดเลยนะใน network นี้ในเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องอะไรอย่างเงี้ยมันไป ใช้ command เนี่ยไปกว้านมาปั๊บเสร็จแป๊บเดียวได้ผลลัพธ์มาเลยครับ เอาไปเข้าประชุมได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างนะครับว่า เมื่อใช้ command เป็นเนี่ย การทำงานในการที่จะ get ผลลัพธ์ออกมาเนี่ยมันรวดเร็วมากนะครับเร็วมาก นะเดี๋ยวเราลองมาดูกันกับหนึ่งตัวอย่างของ PowerShell Script ที่ผมอยากจะเอามา เขาเรียกว่าพูดคุยกันวันนี้ให้ดูว่าให้เห็น เล็กๆของ เห็นความสามารถเล็กๆของแค่สคริปต์เดียวนะครับ นะวันนี้ผมขอยกตัวอย่างนะครับ ผมขอยกตัวอย่างตัว Command PowerShell ที่ใช้ในการเขาเรียกว่า ไปค้นหา ไฟล์ .text ในไดรฟ์ C เราทั้งหมดเลยนะครับ ในไดรฟ์ C เราทั้งหมด เพื่อเอาออกมาทำรายงานว่า มี อยู่ตรงไหนบ้างที่เป็น .text นะฮะ ทีนี้ถ้าเราคิดดีๆอ่ะมันก็เอาไป นะครับถ้าเราคิดดีๆเนี่ยมันจะเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับกับงานของเราเช่น คุณอาจจะต้องโดนมอบหมายมาเฮ้ย ไปกว้านหามาดิในเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นไฟล์เซิร์ฟเวอร์มีใครเก็บ .mp3 ไว้มั่ง แล้วอยู่ตรงไหนบ้าง อะไรเป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไปประยุกต์ใช้ได้ ทีนี้ถามว่าเอ้ยถ้าแค่นี้อ่ะถ้าจะ search หา .mp3 อ่ะ เราก็ทำเข้าไปตรงหน้า Windows ใช่ไหมครับแล้วก็กดตรง Search อ่ะก็ทำได้นี่นะก็เห็นนี่นะถูกนะ แต่พอเห็นเสร็จแล้วเนี่ย จากนั้นทำยังไงครับเราจะ export ไปจะทำเป็นเอาไปเป็นราย เก็บไปส่งเป็นรายงานส่งเป็นไฟล์ไปให้ เอาไว้ดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะ ทำได้แต่จะยากหน่อยหรืออาจจะทำไม่ได้เลยนะครับ ก็ไม่แน่แต่ถ้าผมใช้ command เนี่ย ลักษณะโจทย์แบบนี้เนี่ยมันใช้ command บรรทัดเดียว ก็ทำได้แล้วครับก็คือให้มัน search พอ search ทั้งหมดที่เป็นไฟล์ dot นามสกุลที่เราต้องการเนี่ยใน drive C เนี่ยสมมติติ้งต่างว่าโจทย์นี้คือ drive C นะครับ แล้วผมก็บอกมันว่าให้ไปเก็บ ไว้ในไฟล์หนึ่งผมอาจจะตั้งชื่อไว้ไฟล์แบบ .mp3 report สมมติ มันก็จะไปควานหาแล้วก็ไปเซฟไว้ในนั้นให้ นี่ยกตัวอย่างนะครับว่าเป็น คือสมัยก่อนเนี่ยแค่ถ้าผมทำโจทย์อย่างเงี้ยในสมัยก่อนที่เป็นSystem Admin ที่ Windows มันยังไม่ได้พัฒนาอะไรมากมายเนี่ย ตรงนี้ก็ ค่อนข้าง ใช้พลังงานใช้เวลาพอสมควรนะครับ ในกรณีนั้นนะครับ ใน commandlet ก็มีให้ใช้นะครับ แต่วันนี้จะขอเป็น PowerShell นะครับ วิธีการของมันนะครับ ถ้าคุณจะใช้เครื่องมือ PowerShell ในการทำ ใช้ คำสั่งแบบ PowerShell เนี่ย ก็ต้องใช้เครื่องมือ PowerShell นะครับ ให้ ไปเปิดนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยทุกๆ Windows ไม่เป็น Windows 10 นะครับ มีหมดแล้วนะครับ ยิ่งๆ ตอนนี้เป็น Windows 10 เนี่ยก็มัน PowerShell ก็ถูกพัฒนาตามไปนะครับ ก็มีความสามารถมากขึ้นนั้นวิธีจากการผมใช้วิธีใช้ search หาคำว่า power นะครับ R H PowerShell นะ Windows PowerShell นะครับ คลิกขวาแล้วผมก็ run as administrator ถ้าใครที่ต้องการจะเล่น PowerShell นะครับ ผมแนะนำว่าเวลา run เนี่ยให้ run as administrator นะครับ เพราะมันจะได้ไม่ต้องไปติดขัดเรื่องของสิทธิ์ที่เป็น บางครั้งมันต้องใช้สิทธิ์แอดมินในการไปค้นหานะครับเดี๋ยว มันก็จะพอเรา run as admin มันก็จะ confirm มานะครับ เราก็กด yes ไปนะครับ พอดีผมมี 2 จอมันมาอยู่จอนี้นะครับ ไปแบบเร็วๆเลยครับ คลิปนี้เรายังไม่ได้เลยคือ PowerShell เนี่ยสังเกตง่ายๆนะครับ มันจะมีถ้าเรียกเครื่องมือ PowerShell มาเนี่ย มันจะเหมือนกับ command เนี่ยเข้าหน้า command นะครับ แต่พื้นหลังจะเป็นสีฟ้าๆนะครับ แต่ตัวที่ท่านต้องสังเกตก็คือตัวนี้ครับ ขึ้นต้นด้วย PS เนี่ยคือ PowerShell แล้ว นะครับ แต่ หน้าตาเหมือน Command DOS เป๊ะเลย แค่พื้นหลังเป็นสี ฟ้าๆนะครับ วิธีการคำสั่งโดยใช้คำสั่งของตามโจทย์ที่ผมบอกคือ ผมจะใช้คำสั่ง PowerShell ไปค้นหาจึงต่างว่าในที่นี้เป็นไฟล์ .text ทั้งหมดใน drive C เนี่ยใน drive C เนี่ย .text ทั้งหมดมีกี่ไฟล์และอยู่ที่ไหนบ้าง นะครับ ให้มันไป search search เสร็จปุ๊บ ให้มันไปเก็บ save ลงไฟล์ตัวที่หนึ่งที่ชื่อว่าอาจจะเป็น .text ไฟล์ text report อะไรสมมติทางอย่างนี้นะครับ ไปแบบรวดเร็วคลิปไม่ยาวนะครับ เอาแบบว่าพอเป็นสังเขปเพื่อให้ น้องๆนะครับ หรือเพื่อนๆนะครับ หรือลูกหลานได้รู้จักคำว่า PowerShell แตะคำว่า PowerShell นิดหน่อยนะครับ นั้นไปเลยครับ เพราะฉะนั้นคำสั่งแรกเนี่ยนะผมจะลองใช้คำสั่งแบบ DOS ก็ได้นะครับ ผมบอกว่าตรงนี้มัน path มันยาวไปนะ ผมก็บอกว่าไป cd นะครับ ใช้คำสั่ง DOS cd backslash ไปอยู่ที่ได c เฉยๆ ก็เห็นไหมฮะ ก็ได้ คือคำสั่ง DOS เก่าๆ เราก็ใช้ได้คำสั่ง command let เก่าๆ เราก็ใช้ได้นะครับ ทีนี้เพื่อไม่ให้เยินเยอะอย่างที่ผมบอกนะครับ command นะครับที่บอกว่า จะให้ไปค้นหาไฟล์ .text ทั้งหมดบน drive C เนี่ยนะครับ และให้ไปเก็บไว้เป็นในไฟล์ที่ผมจะทำเอาไปทำเป็น report เนี่ยนะครับ ผมก็ใช้ command เนี่ย ใน command ที่เป็น PowerShell นะครับ เวลาเราจะให้มันหาตัวไฟล์ที่อยู่ข้างในทั้งหมดเนี่ย คือ drive C มันก็ต้องมี drive มี directory Windows มีนู่นมีหลายอันเนี้ยเราบอกว่า เราอ่ะ ถ้าเป็น commandlet เราอาจจะใช้ star dot star หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ PowerShell มันจะต่างออกไปนิดนึงนะครับ มันจะต่างออกไปนะครับ ที่ผมใช้ผมจะใช้คำสั่งตัวนี้คือ get แล้วก็ ขีดแล้วก็ child นะใช้แท็บช่วยได้เหมือนกันนะครับ get child item นะฮะ คือคำสั่งนี้คล้ายๆกับคำสั่ง ตัว อะไรวะ d สมัยก่อนเป็น command DOS มัน dir เลยคือ นัยยะของมันเนี่ย get child item ก็คือ ให้ไปมองหานะครับ item มันเรียกว่าเป็น item ที่เป็น child item ทั้งหมด แต่ว่าเดี๋ยวเราจะบอกมันว่าตั้งแต่ root อยู่ตรงไหนนะครับงั้นผมบอกว่า get child item ตั้งแต่ได C เลยนะครับ ตั้งแต่ได C เลยนะฮะ นะครับ แล้วก็บอกว่าให้มันตัว ใช้พารามิเตอร์ Recursive นะครับ recursive นะครับ recursive แต่ตัวที่มัน recursive มันใช้ตัวมันไม่ได้เขียน recursive ตรงๆนะครับ recurse นะครับ แต่จริงๆมัน recursive argument นะครับ ก็คือเป็นการเหมือนเป็น argument ที่บอกมันว่า ให้ไปค้นหา ข้างในทั้งหมดเลยอะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ ใช้พารามิเตอร์ include นะครับ แท็บได้นะ include อะไรครับ star dot text เนี่ยนะตรงนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าให้มองตั้งแต่ drive C ลงไปนะครับ แต่ให้มองเฉพาะเจาะจงที่เป็นไฟล์ที่ชื่อว่า .text นะครับ ข้างหน้าเป็น star ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ star text นะครับ แล้วนะครับ นะครับใช้ command เนี่ย ประมาณนี้ นะครับ แค่ command นี้พารามิเตอร์เท่านี้นะครับ ถ้าผม enter ปั๊บเนี่ย เดี๋ยว นะครับลอง enter ดูนะครับ เดี๋ยวท่านจะเห็นผลลัพธ์นะเราก็ enter นะครับ พอกด enter ปั๊บเนี่ยนะครับ ตัว PowerShell นะครับ โทษทีมันก็จะไปเหมือนกับวิ่งไป search หานะครับเห็นไหมฮะมันก็จะมีที่ตัวแดงๆเนี่ยมันคือบางทีมัน access deny นะครับ อันนี้อย่าเพิ่งไป เราไม่ต้องไปสนใจเรื่องของ แก้ปัญหาตรงนั้นก่อนนะครับ นะแต่มัน ที่มันตัวไหนที่มันไม่ได้เป็นตัว path ที่มัน deny ไว้เนี่ยบางครั้งเนี่ยในตัวที่เป็น system file หรือ C window เนี่ยนะครับมันก็ มันไม่ให้เข้าถึงนะครับ แต่ตอนนี้มันกำลังวิ่งหาทั้งหมดเลยที่เป็น ไฟล์ .text ถ้าเราสังเกตแล้วมันก็จะโชว์มาแบบเฮ้ย ไฟล์เนี่ยเป็นโหมดอะไรเป็น attribute เป็นอะไรนะครับ แล้วก็เป็น last write time เห็นไหมเขียนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ length ก็คือขนาดของไฟล์เนี่ยเท่าไหร่ แล้วชื่อไฟล์อะไรที่เป็น .text เห็นไหมครับ นะฮะอ่ะ มัน search เสร็จแล้ว มัน search เสร็จแล้วปั๊บนะครับ เนี่ยครับมัน search เสร็จแล้วนะครับพอ search เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็มาดูครับว่าไอ้ที่เรา search โดยใช้พารามิเตอร์แบบนี้เนี่ยนะผลลัพธ์ที่มันแสดงออกมาเนี่ยนะครับ เราสามารถมองเห็นได้ว่าเป็นโหมดโหมดก็คือพวกค่า attribute ต่างๆนะครับ แล้วก็ตัว last write time เห็นไหมครับ มันบอกด้วยว่า ไฟล์เนี่ยถูกเขียนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เห็นไหมฮะ แล้วก็บอก length แล้วก็ name length ก็คือขนาดของไฟล์เนี่ยมีขนาดกี่ไบต์ แล้ว name ก็คือไฟล์เนี่ยชื่อ third party notice text เห็นไหมครับ เราก็บอกว่า เอ้ย ติ้งต่างว่า เออ นี่คือสิ่งที่เราต้องการ คือโจทย์ที่เราต้องการได้ แต่เดี๋ยวก่อน แล้วจะเอาไปทำ report จะเก็บ เอาไปใช้งานต่อยังไงอ่ะ มันต้องมานั่งดูอย่างนี้เหรอ ใช่ไหมครับ ซึ่งก็บอกว่า เอ้ย ไม่ได้ เดี๋ยวต้องเข้าห้องประชุมนะครับ สมมุติว่าเข้าห้องประชุมปุ๊บเนี่ย คุณอาจจะต้องดูอย่างนี้ลำบากอ่ะ let's say ว่าเดี๋ยวต้องส่งไปให้หัวหน้า เดี๋ยวหัวหน้าจะต้องเอาข้อมูลไปประชุม สมมุตินะผมก็ใช้วิธีใช้ command เดิมนะครับ ใช้ command เดิมนะเลื่อนลูกศรเลื่อนขึ้นมา แล้วก็บอกว่าใช้คำสั่งเขาเรียกว่า เขาเรียกจะเหมือนคล้ายๆกับไปต่อครับ คือคำสั่งเนี้ยพอทำเสร็จแล้วให้มันทำอะไรต่อ ใน PowerShell มันใช้เครื่องหมายมากกว่า ผมก็บอกว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ ให้ไปสร้างนะครับ เก็บ output ของคุณเนี่ยนะครับ ไปไว้ในไฟล์ที่ชื่อว่า report ไว้ในไดรฟ์ C นะครับจะได้หาง่ายไดรฟ์ C แล้วชื่อว่า report นะครับ report text นะ report text dot text แล้วกันนะครับ หวังว่าคงไม่งงเนาะ คือหมายว่า report เนี่ยอะไรมีไฟล์ text ไฟล์อยู่ในเครื่องเนี้ยกี่ไฟล์และอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ ไปให้เก็บไว้ เมื่อ output มาได้แล้วเนี่ยก็ไปเก็บไว้ในไฟล์ที่ชื่อ report text text ไปไว้ในไดรฟ์ C นะครับ หลังนั้นก็ enter ครับ enter ใหม่ enter อีกครั้งหนึ่งนะครับ enter เสร็จปั๊บเนี่ย มันทำงานนะฮะ ไอ้ที่ตัว error แดงๆออกมาเนี่ยไม่ใช่ error ว่ามันพารามิเตอร์เราผิดหรือไม่ใช่นะครับ อันนี้คือจริงๆเนี่ย สิ่งที่มัน error เนี่ยคือ permission deny นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย permission deny นะครับ คือตัวที่เป็นเหมือนอย่าง drive C Windows CRC อย่างเงี้ย is deny เนี่ย system 32 อะไรพวกนี้นะครับ มัน deny ก็มันจะมีบางส่วนที่ deny เพราะเราเล่นในตัวที่เป็น drive C ทั้งหมด มันก็จะมี ส่วนที่เป็นไฟล์ของที่เป็นระบบนี่มันอาจจะถูกมันจะป้องกันเอาไว้ในเรื่องของการ access โดยเขาเรียกว่าโดย กลัวจะเป็น accident อะไรอย่างเงี้ยเขาก็พยายาม protect ไว้ก่อนนะครับ เมื่อได้เสร็จปุ๊บอ่ะเสร็จแล้วเห็นไหมฮะพอเสร็จปั๊บเนี่ย ผมก็บอกไปดูซิว่าใน drive C เนี่ยมีไฟล์ชื่อ report.text ถูกไหมก็ใช้คำสั่ง dir ธรรมดาเนี่ยแหละครับ นะฮะ dir ก็เจอ นี่ไงฮะ report text text เห็นไหมครับ มีขนาดประมาณ 195330 นะครับ น่าจะเป็นหน่วยเป็นไบต์นะครับ ก็ตีไปก็คงประมาณสัก ถ้านี่ตรง K 195K อะไรประมาณนี้เห็นไหมครับ ถ้าผมคำนวณผิดพลาดต้องขอโทษนะ แต่ผมมั่นใจว่าน่าจะเป็นหน่วยเป็นไบต์นะครับ ไฟล์เป็นหน่วยเป็นไบต์ เมื่อเราได้เสร็จแล้วเราก็ดูครับวิธีการดู ดูก็ .text ใช้ไฟล์อะไรเปิดครับ ใช้ Notepad ก็ได้ ถ้าผมใช้ Notepad แล้วก็ไปเปิดไฟล์นี้ได้ C ก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าผมรู้ประมาณผมบอกว่าพิมพ์คำสั่งใน PowerShell เลยพิมพ์คำสั่งว่า Note กับ Tab มันก็จะขึ้นมา Notepad อยู่อีให้บอก Notepad อะไรให้ไปเปิดก็ไปเปิดไฟล์ report นะครับ txt.text ให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็ enter มันก็จะเปิดมาทีนี้ผมมี 2 หน้าจอมันโผล่มาหน้าจอนี้นะครับเนี่ยมันโผล่มาตรงนี้ปุ๊บ ผมก็ลองขยายดูนะครับ มันก็จะได้ไฟล์เนี่ยอยู่ใน .text เรียบเรียงมาให้เรานะครับ ตามค่าแบบนี้เห็นไหมฮะ นะครับ ตามค่าแบบนี้นะครับ มันก็จะบอกด้วยว่านะครับ path แรกเนี่ยที่อยู่ใน C Program Files 7 zip เนี่ย .lang เนี่ย language เนี่ยมี .text อยู่ประมาณนี้นะเห็นไหมฮะ ไฟล์ที่เป็น C directory โปรแกรม 7 zip เนี่ยนะครับใน 7 zip ไม่ใช่ .lang นะอยู่ข้างนอกก็อยู่ประมาณมี 3 ไฟล์นะเป็นต้นนะครับ อันนี้ผมแค่ ขอ title นะครับ เรื่องแค่ PowerShell script เล็กๆ น้อยๆ ให้ท่านทราบ เพราะนั้นคลิปนี้ไม่ยืดยาวครับ เป็นการแบบกระตุกท่านว่าเฮ้ย เราสมควรไป เรียนรู้เรื่อง PowerShell สักหน่อยดีไหมนะครับ เพื่อเอามาเป็นเครื่องมือ เสริมในการใช้งานของเราที่ในฐานะเป็น System Admin ของ Windows Server นะครับ เพราะนั้นคลิปนี้คงขอจบไว้เท่านี้ คงไม่ยืดยาวมากนัก แค่จะมาแตะเรื่อง PowerShell ให้ น้องๆได้ทราบนิดหน่อยนะครับ แต่เรื่องนี้เนี่ย จะบอกว่ามันมี เนื้อหาเยอะมากนะครับ แล้วก็การเรียนรู้เนี่ยถ้าใครไม่ชอบเรื่อง Command เนี่ยก็จะน่าเบื่อไปเลยทีเดียวเชียวนะครับ แต่ถ้ารู้แล้วนะครับ มันก็จะใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลค่อนข้างสูงเลยนะครับเครื่องมือนี้ นั้นถ้าใครสนใจก็ไป เรียนรู้ต่อนะครับ ไปอ่านใน ไปดูใน YouTube ไปอ่านใน text ไป research ไปหาความรู้เดี๋ยวนี้โลกสมัยนี้ความรู้มีอยู่บนอินเทอร์เน็ตเยอะแยะเลยครับนะครับ งั้นวันนี้ผมก็ขอแตะเพื่อกระตุกท่านไว้เท่านี้นะครับ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ นะครับ ดูแล้วชอบใจก็ขอขอบคุณขอบใจที่เข้ามารับชมรับฟัง แต่ถ้าดูแล้วไม่ชอบใจสไตล์ Uncle Mark ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ สวัสดีครับ